แนวทางของอาจารย์สิงโตทองกับลาวพัฒนาและก็ฮานอยประจำวันนี้ 17 มิถุนายน 2567 เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เพื่อนให้เด่น 172 172 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ